ค่ะคุณสุปันคุณจิติมาคะวันนี้ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะมีคำสั่งงดการประชุมเนื่องจากไม่มีวาระพิจารณาในเรื่องที่คงค้างค่ะขณะเดียวกันประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นนะคะก็นัดสมาชิกประชุมในเวลา 9 นาฬิกาเพื่อพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราซึ่งยังอยู่ในส่วนของภาค 4 ว่าด้วยเรื่องการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองค่ะ ค่ะโดย นายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะมีคำสั่งงดการประชุมเนื่องจากไม่มีวาระการค้างพิจารณาส่วนการประชุมเมื่อวานนี้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่างข้อบังคับการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติฉบับที่พศซึ่งคณะกรรมการยกร่างแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติพศ 2557 ได้ยกร่างเสร็จแล้วค่ะโดยจากนั้นก็ได้ตั้งวิปสปช.ขึ้นมาใหม่1คณะมีสัดส่วนจากแม่น้ำ5สายค่ะคือคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติคณะรัฐมนตรีสภาปฏิรูปแห่งชาติและคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ทุกฝ่ายค่ะสามารถประสานงานร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพและแผนงานเป็นไปตามรถแมพที่วางไว้ค่ะขณะเดียวกันเวลา 9 นาฬิกาค่ะนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญณสมาชิกประชุมเพื่อพิจารณาบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราค่ะวันนี้ก็ยังคงพิจารณาในส่วนของภาค 4 ว่าด้วยการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองค่ะสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้นะคะกรรมาธิการยกร่างได้พิจารณาในบททั่วไป2มาตรามาตรา 1ค่ะระบุว่าบทบัญญัติในภาคนี้ก่อให้เกิดหน้าที่แก่รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานและพลเมืองที่ต้องจัดให้มีการปฏิรูปและสร้างความปรองดองตามหลักการและระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดค่ะในมาตรา 2 ภาคนี้นะคะให้สิ้นผลบังคับใช้ถัดจากวันที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับครบ 5 ปีเว้นแต่พลเมืองผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า 50,000 คนรัฐสภาหรือคณะรัฐมนตรีเสนอให้จัดออกเสียงประชามตินะคะในส่วนของภาคนี้ให้บังคับใช้อยู่ต่อไปซึ่งก็ต้องไม่เกิน 5 ปีนับตั้งแต่วันที่พลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเสียงข้างมากออกเสียงประชามติเห็นชอบตามพระราชบัญญัติประกอบด้วยการออกเสียงประชามติค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะก็ยังคงต้องติดตามในส่วนของการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ซึ่งยังคงเกาะติดเรื่องประเด็นการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองค่ะคุณสุปันคุณจิติมาคะ